เศรษฐา เร่งเยียวยาจิตใจคนเห็นต่างการเมืองเชื่อปัญหาเศรษฐกิจแก้ได้ นายกมอบนโยบายทีมประเทศไทยในสหรัฐยืนยันภารกิจหลักเปิดประเทศสนับสนุนธุรกิจเศรษฐกิจสนับสนุนการใช้สันติวิธีเพื่อความมั่นคงทางการเมือง เมื่อวันที่ 21 กันยายน 66 เวลา 17 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐ ณ โรงแรม ST Regis นิวยอร์ก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังประชุมเพื่อมอบนโยบายแก่ทีมประเทศไทยในสหรัฐอเมริกา โดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสรุปสาระสำคัญดังนี้ นายกรัฐมนตรีกล่าวสวัสดีและได้เล่าถึงนโยบายปรัชญาการทำงานของรัฐบาลนี้ต้องการเห็นประเทศเดินไปข้างหน้าได้ด้วยการปฏิบัติตามหลักนิติธรรม นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า 7-8 ปีที่ผ่านมาประเทศชาติมีความเห็นต่างในสังคมภารกิจหลักของรัฐบาลจึงต้องการเปิดประเทศสนับสนุนการทำธุรกิจรวมทั้งรักษาจิตใจของคนในทุกภาคส่วนที่มีความคิดเห็นทางการเมืองต่างกันเยียวยาจิตใจให้อยู่ร่วมกันภายใต้กรอบของกฎหมายได้อย่างสันติการพัฒนาทางเศรษฐกิจของไทยต่ำกว่าเพื่อนบ้านถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ไขปัญหาที่2มีครัวเรือนสูงขึ้น รวมทั้งปัญหาสังคมยาเสพติด โดยก่อนเดินทางมาที่นี่ได้ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดยึดทรัพย์เผาทำลายเจรจาระหว่างประเทศเพื่ออุดพรมแดนทุกคนต้องหันหน้าเข้าหากันเพื่อความสมานฉันท์ ปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาใหญ่การลงพื้นที่ทำให้รู้ว่าประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลจึงตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด โดยได้ออกเป็นมาตรการภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีลดราคาน้ำมันลดราคาค่าไฟฟ้าเข้าใจดีว่าควรประเมินปัญหาทั้งหมดแล้วหาทางแก้แต่ประชาชนต้องการที่ทำให้เราไม่ได้อะไรที่พอจะช่วยเหลือได้รัฐบาลจึงดำเนินการทันทีการพักหนี้เกษตรกรจำเป็นต้องทำทันทีเพื่อให้ประชาชนมีแรงทำมาหากินมีกำลังใจไม่ต้องแก้ไขปัญหาหนี้สินระหว่างที่ตั้งใจทำงาน การเปิดตลาดก็เป็นเรื่องสำคัญรัฐบาลนี้มีต้นทุนสูงต้องการตลาดที่มีศักยภาพใหม่ๆจึงเป็นเรื่องสำคัญมากการเจรจาจัดทำ FTA ก็สำคัญขอให้ทุกท่านทำงานเชิงรุก Proactive ทั้งทวิภาคีและพหุภาคีสรุปการทำงานเพื่อยกระดับ GDP ต้องยกระดับการลงทุนจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ากระทรวงการต่างประเทศไม่ช่วยเหลือ นโยบายหลักของรัฐบาลที่สำคัญอีกอย่างคือการสนับสนุนการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งมีหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องขอให้ทุกคนเดินหน้าช่วยพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์เผยแพร่ในนานาประเทศ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ายินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกคน โดยในโอกาสนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงนโยบายเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโดยรัฐบาลมีนโยบายในการจับคู่ธุรกิจระหว่างเกษตรกรก้าวหน้าจะมาคู่กับเกษตรกรรายย่อยแซงกันทำให้ครับผลผลิตก้าวกระโดดโดยหลักคิดที่สำคัญคือหากเพิ่มผลผลิตไม่ได้จะเอาชนะในตลาดโลกไม่ได้และต้องเลือกผลผลิตที่มีความต้องการซื้อและใช้น้ำน้อยเมื่อพิจารณาจากสภาพอากาศเอลนีโญที่กำลังจะเกิดขึ้น